ครับผมสวัสดีครับเฮาอยู่กับรายการมามาแล้ว Channel นะครับผมเมื่อนี้ มามาแล้ว Channel มานาเด้อครับผมมานาเด้ออยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับอำเภอเขื่องในของเฮาอู้บรรยากาศแล่นมากครับผมสถานที่ท่องเที่ยวครับผมถือว่าเป็นจุดพักรถกินข้าวพักผ่อนหย่อนใจ บรรยากาศให้พี่น้องป้องปายเบิ่งครับผมอ่า เบิ่งพระเบิ่งพระใหญ่เฮาก่อนเออเบิ่งแผ่นแผ่นไปแผ่นไปครับแผ่นกล้องแผ่นกลางเบ้ยตัวน่าสวยสดงดงามครับตามท้องเรื่องครับผมเบ้ยพูดนี่ก็คือมานมัสการหลวงพ่อใหญ่เขื่องในของเฮาครับนี่ก่อนนี้ มานาเดอร์ของเฮาครับบรรยากาศ เฮาอยู่ท่ามกลางทุ่งนานะครับผมท่ามกลางทุ่งนาบรรยากาศแห่งความอบอุ่นบรรยากาศย่ำแรงครับอ่าสำหรับ อ่าพี่น้องป้องไปนะครับผมอยากพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพาครอบครัวมาอ่ากาแฟอร่อยนะครับนะกาแฟอร่อยอร่อยอร่อยนะครับ ให้หน้าอุ้ยย่ำ เขาสุกนี่แห้งสีแซ่บครับผมปั่นกินได้เลยครับ <laughs> เลี้ยงอารามนะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับไปสิพาไปเบิ่งบรรยากาศภายนอกครับผมข้างนอกข้างนอกอ่าระวังเด้อตกเถียงเด้อตกเถียงเด้อนี่ อันนี้ก็คือพระใหญ่นะครับผมผู้ใดมากก็ต้องมาสักการะนะครับของพ่อใหญ่เขื่องในของเฮานะครับผู้ใดมากก็มีโอกาสก็มาสักการะเด้อพี่น้องปองไปมีโอกาสเขากำลังงามนะครับช่วงนี้ไปพามาเบิ่งขังลุมครับขังลุมนะเบิ่งขังลุมเบ้ย นี่ระวังตกเด้อระวังตกเด้ออืม